ที่เส้นนี้
เท่าไหร่ไม่ใช่ความเป็นจริงที่จะ
เส้นนี้นะครับเขาส่งแล้ว
ไม่ใช่เอาเส้นนี้เส้น
เส้นนี้ที่ใครใช้เท่าไหร่
แล้วก็ชลประทานชลประทานไปจบที่ไหน
ชลประทานเส้นนี้ไปจบเส้นนู้นไปจบ
คนเป็นร้อย ใช้กันสองตำบลเนี่ยช่วยกันขุดอยู่
บ้านเก่านี่สี่ตำบลทุ่งพึ่งโอ้น้องเนี้ยมันมันมันมีตั้งแต่
หน้าน้ำหรือว่าหน้าแล้งต้องต้องพูดให้ชัดเจนก่อน
คือทำทำแล้วได้ทั้งทั้งสองหน้าครับขุด
ถ้าถ้าทำไปแล้วมันจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมนิดนึงคือขุดมามันก็ขุดได้เลยแต่น้ำมันกับปากท่อห่างกันใช่ไหม
ไม่มีท่อครับ
ไม่
ที่เราต้องต้องลอกลงไปเราทำฝ่ายแล้วพอท่อนล่างเราขุดกันหมดแล้วตอนนี้เรายังไม่ได้ขุด
เออแต่ว่ามึงต้องเช็คระดับปลายลึกปลายทางนู้นนะ
ถ้าอืดสามเมตรน้ำไม่ไปข้างล่างนะ
น้ำไม่ไปไม่มีทางไปเลยพูดพูดได้เลย ดูระดับดูระดับไล่มาแล้วแล้วก็
มาปรับตรงนี้ก่อนปรับให้มันมันใช้ใช้ใช้น้ำน้อยลง
โลนึงอะโลนึงประมาณสองกิโล
น้ำไปข้างล่างน้ำข้างล่างก็ไปไปแต่ตรงที่แบ่งมาเนี่ยแบ่งมาถ้ามันระดับมันไม่ได้
เมตร ยิงแล้ว ไม่มีปัญหาอะไร
วิ่งข้ามดีกว่า โอ้โหเอาไซฟอนไปขวางทางน้ำ
นี่ถ้าระเบิด
ข้าวตังแล้วก็นั่นได้เลย
ที่ของมุดไป
ทีเดียวก็ขาดเลย
ให้เอ่อแล้วก็แล้วก็เสร็จแล้วสร้างเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปปิดน้ำไปปิด มันชลประทานเชียงใหม่นะ
เป็น
โอ้มันอยู่กลางแต่เดิมเราใช้วิธีสร้างฝายธรรมชาติทดน้ำ
ทดเอาปิดกันเอาเอง
ตันนะ
มันเหมือน
มันไม่พอไม่พอ
ก็ปัญหาก็คือว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่สูงนะพื้นที่สูงซึ่งตามตามธรรมชาติเป็นพื้นพื้นที่สูงแล้วก็ คือคลองก็เป็นคลองเก่าซึ่งปล่อยรกร้างมานาน แล้วคราวนี้ปรากฏว่า มันก็เป็นช่วงปัญหาเวลา ชาวบ้านส่วนนี้ได้น้ำจากแถบอื่นแต่เป็นน้ำที่ ผ่านนาอื่นมาแล้วก็มีปัญหาใช่ไหมก็มีปัญหาในเรื่องการแย่งน้ำ นี้ถ้ามามาทำตรงนี้เป็นเป็นฝายลักษณะทดน้ำนะครับ มันก็จะช่วยพื้นที่ได้อีก อ่าไม่ไม่
ห้ามาห้าหมื่นห้าหมื่น
คือคือ จำนวนมากนะครับเป็นหมื่นไร่เพราะว่า ตรงนี้ก็ ส่วนหนึ่งก็รอน้ำจากปล่อยจากนากันมาต่อๆกันมาใช่บางทีก็มีปัญหาเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้าง ใช้ช่วงนี้ ตรงนี้ยังไม่ต้องการน้ำตรงนี้ต้องการน้ำมันก็เลยเป็นปัญหาโลกแตกซึ่ง มันก็ทะเลาะกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ ถ้าระดับได้เราก็จะแก้ปัญหานะครับโดยใช้อบจเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็สสอดุลนี่ออกแบบนะครับเพราะเป็นวิศวะ <laughs> ครับก็โดยโดยการ ใช้ชิปพายใช้ชิปพาย
เป็นยังไงฮะ
ทดน้ำก็เป็นเหล็กเหล็กชิปพายเนี่ยนะที่เวลาเขาก่อสร้างกันดินพังนะฮะคือเป็นเหล็กคล้ายๆรางรถไฟ ก็จะเอามาทำเป็นชั่วคราวก่อนแล้วก็คงให้ ส่วนที่รับผิดชอบก็คือชลประทานนะครับ ดำเนินการตาม ระบบไปอีกทีหนึ่งนะครับตามระเบียบราชการก็คือว่าเข้าไป ออกแบบก่อสร้างตามนั้นแต่ในจุดเร่งด่วนเนี่ยก็คือเราเพื่อเพื่อเป็นการเรียกว่า แก้ปัญหานะครับแล้วก็ เพื่อให้อบจเข้ามานะครับอบจเข้ามาดำเนินการช่วยเหลือชาวบ้านส่วนนี้ก่อนนะครับเพราะชิพายมันถอนทิ้งได้ถ้าเราไปสร้างเป็นฝายเป็นปูนเนี่ยอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่า จะลงโครงการลงมาก็ต้องมาทุบของเก่าอีกนะครับก็เลยถือว่าตรงนี้ก็เป็นเป็นการทำงานในลักษณะแก้ปัญหาชั่วคราวแต่ก็อยู่ได้ยาวนานนะชิพายนี่ก็อยู่ได้เป็นสิบปีนะ ครับผม
ขอบคุณครับ